สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งทาหากินหาอยากเลยเด้อจ้าเด้อ เด้อ <laughs> หาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ไป ยายไปหาเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ยายบ่ได้ไปไกลดอกเด้อจ้าเด้อ ยายสิหากินหาอยากอยู่แถวนี้แหละ พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียมดังปอก อันนี้ได้ยินแต่ขาเสียมเนี่ยปอกปอกปอก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ชีวิตบ่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นหากินไปเรื่อยๆเลยเนาะจ้าเนาะ ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะจ้า ไป บัดนี้ตาทอง ไปเรื่อยๆ ยายสิพาให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้านำเด้อจ้าเด้อ แต่เช้าเนาะ วันนี้ไม่มีหมอก ไม่มีอะไรเลยพี่น้อง มีแต่ข้าวเขียวชอุ่มเลยพี่น้อง เขียวแฮง ไป ต้นบกสวยๆงามๆ ยายก็สิไปหาเห็ดเฟืองคือเก่าแหละเนาะจ้า ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิหมานบ่ ยายหากินหาอยากเห็ดเฟืองเลยเนาะจ้าเนาะ <laughs> เห็ดดียายก็ไปบ่ได้ ไกลเนาะจ้า ไปอยู่ในแถวบ้าน โคกบ้านก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่โคกบ้านเพิ่น หากมันเป็นดอนๆหน่อยๆเนาะจ้า ว่าบัดนี้ยายก็สิมาลุ้นเบิ่งเห็ดเฟือง หม่องยายเคยมาเก็บเลยจ้า ไปๆ สิมีบ่ ไป มันสิออกบ่ เห็ดดีออก เห็ดเฟืองก็ออกเลยเนาะจ้าเนาะ ไปลุ้น <laughs> หาเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ มันหัวหม่องนี้เองพี่น้อง มันหัว มันลงมา มันสิมีบ่เนาะจ้าเนาะ ไป มันยังเฒ่า เห็นแล้วนะ พ้อแล้วนะ ไปเด้อจ้าเด้อ ตาทองก็พ้อแล้ว หายพี่น้อง มา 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 โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเอ้ย โอ้ย บานอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยว โอ้ย มันสิไงลง ซุก ซุกขึ้น อ๋อ พี่น้อง เห็นบ่ ซุกขึ้นเลย ซุกขึ้นเลย มันแนมบ่เห็น ซุกขึ้น เอื้อ นั่น ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เลนออกมาคือเก่า เอาซุกแฮงๆขึ้นไปพุ้น เบิ่ง ไง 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 เออ
ของมันติดตั้ง
เพิ่นไงทางพุ้นก่อนก็ได้ ให้เพิ่นเบิ่งงามๆ ขึ้นไปไงขึ้น เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง โอ้ พี่น้อง ยายมา บ่อยู่ก็ลงมา บ่อยู่ก็ลงมา พี่น้องเอ้ย บ่สิเห็นให้อันนี้เบิ่งติล่ะ พี่น้องเอ้ย เอ้า พอได้กินได้อยากอยู่ได้จักดอกนี่ มาบานหมดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแต่สิบ่มี ยายก็เลยมา มาให้บานหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ หนีบไว้อยู่ตัวนี้ ปื๊ด เบิ่ง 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 เก็บ เก็บ ให้จู้มันติ จู้มันก็มี โอ้โห จู้มน้อยๆ สีดำๆ
บ่เห็นง่ายๆเด้อพี่น้อง จู้มดำ
เก็บตัวบานมัน เอ้ย จะได้พอแกงก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บายเห็ดหยัง โอ้ย บ่ได้บายเห็ดโพน เห็ดอันนี้ก็บายเห็ดเฟืองก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย เสียง
ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้
เสียงก็เป็นแหบเป็นหยังไป
ต่างคนต่าง
อุ้ย จู้
ดิ้นรน ต่างคนต่างหากินหาอยากเนาะจ้ะเนาะ หาได้อันใดเอานั่นตัว ไอ้ เอา
แนมบ่เห็นได้พี่น้อง
แนมบ่เห็นมันหน่อยแฮง เออ พี่น้องเอ้ย
งมหา
ต้องงมหาเบิ่งเอา งมดีๆเด้อ นี่ พี่น้อง เก็บ โอ้ย ก็คันมาบ่ทันนี่เน่าหมดอีกติเนาะ เจ้า เออ นี่
เกิดแอบปานนี้เนาะพี่น้อง
เก็บ
มันเก็บลีลาเด้อพี่น้องเด้อ
มันเข้าไปในเอาโพด มันอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่ เออ แกงแซ่บคือกันเด้อจ้าเด้อ ขั่วป่นก็แซ่บคือกัน คือเห็ดโพนแหละเนาะเฒ่า
ขาดเลยพี่น้อง ขา เบ้า เบ้าขาด เทิงเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเทิงๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ อุ้มหน่อยมันนำ งมหาเบิ่ง เออ โอ้ย เต็มกะตาหน่อย มันดอกบานเนาะพี่น้องเนาะ
บานเต็มไว้
เออ เก็บเฒ่าเก็บ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
เพื่อจับค่อยๆ สิเพลงลงมาแล้วครับ
อ๋อ สุกขึ้นไปเลยจักหน่อยให้มัน อันนี้
สุกบ่ได้ มันคาทางพุ้น
พี่สุกมันทางพี้ก็ได้
เขางัดออกบ่ได้ มันอยู่ทางพี้แล้ว
ติ อย่ามันลงมานะ เห็นบ่พี่น้อง ต้องเอาของขัด เห็นบ่ ต้องเก็บ ต้องไปปาดออกเนาะจ้ะเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น ปาดเบิ่งในนี่ เดี๋ยวๆๆ จ้ะท่าน ดอกสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ ฮะ
บ่แม่นดอกสุดท้าย
ติ หาไปเรื่อยๆ ติว่าซั่น
ยังมีอยู่เด้
ติ โอ้ย ว่าแต่ดอกบาน ดอกบานมาดอกสุดท้ายดิ
จ้ะ
หาดอกจุ่มติบัดนี้ เอ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่ปาดจุ่มซำนี้แค่แน่นี่ คันแม่นบ่ได้มาเอานี่ มื้ออื่นก็บานเด้เนาะเฒ่าเนาะ ปื๊ด นั่น เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย ตัวนี้ที่จุ่มงาม เอ้ย นี่งามๆ ดอกใหญ่ๆ จังซี่แค่แน่เว้ย นี่เสียบปนเนาะ เออ เอาหาไปเรื่อยๆเบิ่ง เอ้ย แนมบ่เห็น งมเบิ่งเอา อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง เออ นี่ นี่ ดอกจูมมัน เห็นบ่ อ๋อ อ๋อ บาย บายเบิ่ง เออ ไงก็บ่ขึ้น
บ่บายบ่ได้นะพี่น้อง
นั่น
น้อยอยู่
ดอกน้อยอยู่ เอา หางมเบิ่ง หม่องข่อยนั่งนี่เด้ หาเบิ่ง หาเบิ่งพี่น้อง หาเบิ่งเจ้า หาเบิ่ง นะ แต่ทองเราหาทางไกลมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ เออ ต้องหาเบิ่งตัวละหา มันจูม เดี๋ยวมันสิเฒ่าหมด พู้น หาทางพู้นเนาะ พู้นตาทอง เฮ้ย มา อยู่หม่องใดหาเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางพี้เด้ เออ จะไห เห็นบ่สาว จะเอ ไห ตาทองพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง ตาทองว่า นั่น
สองดอก
เออ เอา เก็บ นี่ เอ้ย หมานหมาน เออ หาอ้อมโจนว่าจะค่อยพ้อ เปิดเบิ่ง
เปิดยังแน่มันก็จะสิก็ได้ตัว
เออ พี่น้อง เอา ให้เบิ่งเฒ่า เอาใส่กระตา อุ้ย ในกระตา นี่ พี่น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ ปื๊ด ได้เต็ม เกือบเต็มกระตาหน่อยเนาะจ้าเนาะนี่ พอได้แกง เอาไปแกงใส่บวบๆในเฮือนเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆเลย พี่น้อง <laughs> เอ้ย หมานหมานหมาน หาเบิ่งอีก ไปบัดนี้ มาแล้วไปเฮือนเฮา เอ้ย ไปเฮือนเฮาบัดนี้ พี่ อันนี้แฟนคลับถามว่า ได้ยัง ได้เห็ดเฟือง <laughs> หาแต่เห็ดเฟือง แฟนคลับขี่รถ มาจ้ะเนาะ ขี่รถถาม ไป เรื่อยๆ มีผักเกี่ยวบ่ละเฒ่า เก็บผักนำแหน่ ยายก็สิไปเฮือน ไปให้เบิ่งงามๆใส่พระธาตุเนาะจ้ะเนาะ ไป เบิ่งบรรยากาศนำ เขียวชอุ่ม <laughs> งามๆ อีสานเขียวเนาะจ้าเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะจ้า ไป เอา เห็นบ่ ดอกแคพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปแกงส้มเด้อพี่น้องเด้อ พู้น ดอกแค เอ้ย สมัยงามจัง แกะแจ่วกะแซ่บ แกงส้มกะแซ่บเนาะจ้าเนาะ เออ เก็บเห็ดเฟือง พี่สาวว่าเก็บเห็ด เก็บเห็ดเฟือง ได้หลายอยู่ ได้พอแกงอยู่ เอาไปแกงเลย <laughs> เออ ไป เอาไปนึ่ง พี้เด้อจ้าเด้อ ยายจะให้พี่สาว อ้าว บัดนี้ยายกะมาฮอดเฮือนแล้ว ยายให้พี่สาว ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ คันชอบคลิปยาย คลิปเก็บเห็ดเฟืองมาฝากพี่ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไป ให้พี่สาวเอาไปนึ่งใส่ปลา พี่สาววะ